มาตรการอาจารย์ครับ
อ้าวเจริญเจริญเจริญ
อืมเป็นจังไรโค้งสุดท้ายเด้อัอาจารย์
นมัสการคร บนมัสการครับ
คงสุดท้าย
ครับโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วบัดนี้
คงสุดท้ายว่ามีเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
อืม มีแต่ย้ำ
มีแต่ย้ำ
อืม
ห้อยย้ำจังไดเว้าสู่ฟังในเด้อบัดนี้อาจารย์นะ
ย้ำก็ย้ำตัวเก่าขนาดสามศูนย์สองขนาด
สามศูนย์สองนี่แหละที่อาจารย์
อืมกับหาเก้า
หาเข้าซื้อบ่ได้แล้ว
เซ่ไปทั้งใดหนักหนักไปทั้งใดอาจารย์
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
อืม
ชัดเจนคักแน่แต่เขามามันถามเลขเราดิยังไม่ได้เว้าสารทุกข์สุขดีไม่ถามเลขเราดิ
เขามาอย่างไรบ่ไม่ว่าอาจารย์สันกาแฟไปนั่นเตียตี
เออ ไม่ได้ถามจักเกีย
ถามว่าถามว่า
นั่งปั๊บ มาเตียบ่กราบตี
อืมฝันดีว่าล้นแล้ว
ถามว่า
อาจารย์ฟันดีบ่ได้ตัวใดตีโอ้
อืมใครนี่
บ่มีว่า โอ้ยอาจารย์สันนั่นสันยังไปนอนนั่นมันก็บ่ว่าจักเตียนะ
สันเพ่นสันง่ายไปตีสัน
อืม
มันลืมแล้วเนี่ยก็เลยมาหอดตัวใดเดี๋ยวนี้ใคร
อืม อืมมีเสียงที่ว่าตัวฟังอันที่เพิ่นฝันนั่นน่ะที่ป่าเขียวๆอันนั้นเขาจะว่าตัวฟังข่อยมาอยู่นี่สิบสามสิบสามปี
เอาสิบสามปีแล้วบ่อาจารย์
อืม
ตั้งแต่มาอยู่นี่นะ
เออ
ห่วย
สิบสามปี
อันนี้บ่ได้เป็นร่วมเป็นเลขใดๆทั้งสิ้นบ่อาจารย์บ่
บ่ อันนี้เว่าความหมายฟังว่าจะตำผัดบวชมันมาอยู่นี่สิบสามปี
บ่ ครับ
บ่เคยเห็นฝันผู้หญิงจักเถี่ยอันที่เขาว่าผมจะฟังว่าใส่สุดเขียวหั่นน่ะ
ครับ
บ่เคยเห็นได้ยินจักเถี่ยเขามานอนคิดมานอนคิดบัดนี้ว่ายังกับแม่ครู่ฝันนะว่ามีผู้หญิงอย่างนั้นนั่นบ่
ครับ
ไม่ไม่คู่หรอฝัน
แม่คู่ฝัน
ว่ามีผู้หญิงอย่างนั้น
แอน
ใส่เสียหมอหมอห้อม
มอห้อม แขนยาว
บัดนี้เขาได้มานอนคิดว่าอายุสี่สิบประมาณสี่สิบนี่เขามานอนคิดมาแต่ไสผู้หญิงกูเคยฝันจักเที่ยวว่าซั่นเนาะคอยมาคิดนั้นเห็นพญานาคกันนะ <coughs> ให้นาคตัวนาคพูดคอยนะแต่พอคอยอั่นเขามาถวายคอยนี่คอยดวงดีดียังกันอย่างนั้นน่ะไหมเขาแล้วมานอนคิดอือที่มันคนนี่บ่เพราะว่ากูมาอยู่นี่สิบสามปีกูบ่เคยเห็นฝันเห็นผู้หญิงจากเที่ยวว่าซั่นบัดนี้ไทบ้านเพิ่นก็เห็นฝันเห็นฝันว่าอั่น สิมาเบิ่งข่อยสิมาออกมาหาข่อยมาดูแลข่อยบัดนี้สมมุติก็เลยว่าบ่ต้องมาดูแลเพิ่นดอก มันมีคนดูแลเพิ่นแล้วผู้หญิงให้ใส่ชุดเขียวอยู่หันว่าซั่น
อืม
ซั่นนี่เมื่อนั้นข่อยบ่ฮู้จักข่อยเป็นข่อยก็ข่อยสิไล่หนีนะนั่นล่ะก็
ฮู้จักมันเพิ่นผู้เอามาให้
อืม ข่อยบ่คิดหยังของข่อยบ่ได้คิดหยังเนาะ
อืม
เข้าตามหลักข่อยก็บ่เคยเสียงของพวกนี้หรอกข่อยไม่เชื่อ แต่ไม่ลบหลู่ข่อยเคยเว้ามาตั้งแต่ข่อยพุ่นน่ะ บัดนี้มานอนคิดเลยพอได้เห็นว่าคนมีโชคนี่แหละเว้านะบ้านเนี่ยคู่ฝันนะมานอนคิดนะเมื่อคืนตีสอง นอนหลับเมื่อคืนนี่นะอืม
เอา
คิดอันนี้
เออ
รับตีสองจังไดคือได้ส่งขอความไปตีสามรอผมสะดุ้งนอนกับบ่หลับบาดนี้
หลับชั่วโมงหนึงหั่นแหละ
อ๋อรับชั่วโมงหนึ่ง
ได้เงียบ
อืมงีบงีบอืม
ได้เงียบหน่อยหนึง
เงียบตีสามตื่นขึ้นมาก็ได้ส่งขอความมาเลยเข้ามาเด้อว่าสัตว์วะ
อืมอืมอืมนั่น
ค่าค่าคิดบ่หือเพิ่นบ่ให้นอน
มันบ่ได้คิดอันนี้หลายดิอันนี้เพราะว่ามันมันแค่มันบึดเดียวนี่มันโอ้โดดเลยบาดนี่
อืม
อ๋อ
อันที่อันนี้บาดมันก็นอนมารับบาดนี้นะ
อืม
เดี๋ยวมานอนอยู่นี่นอนอยู่ห้องแรกนี่มันมานอนอยู่ห้องนอนเจ้าของนี่
โอ้ ครับผม
นอนอยู่ห้องโซฟานี่ดิ
ครับ
ครับ
แล้วมานอนอยู่นี่
ห้องรับแขกข้างในหันบ่ห้องอันนี้หันบ่
อืมรับก็รับอยู่ห้องโซฟานี่เมื่อคืนนี่
ครับ
อืม
รับชั่วโมงหนึ่งน่ะ
ครับ
อันนี้ตื่นขึ้นมาก็ได้เห็นตัดตัดไปนั่นน่ะ
ครับ
นั่นน่ะ
อืม
นี่เรามาคิดเลยกลับเป็นเพิ่นว่าอั่นหยังก็มีหยังก็เราบ่ทำความสะอาดให้นะ
โอ้เพิ่นว่าแบบมันโหกใบไม้น้ำหมู่นี่มันโหก
จังเออนั่นน่ะบองกันเห็นบ่บองซ่องนั่นนะซ่องนั้นก็จะเฮ็ดเป็นอ่างพญานาคอย่างเดียวนะปลาคาบก็จะพวกปลาคาบมันนะก็จะง่ายไปอยู่หั่นอันนี้
อันนี้มันหกบ่บัดนี้
มันหกมันมีแต่ขี้ดินมีแต่พวกใบไม้น้อยๆแล้วก็มีกกไม้
มันมัน มัน มันต้นไม้นี่ เพิ่นฝันว่าบ่มีคนมาทำความสะอาดให้นะข่อยบ่เฮ็ดจักเที่ยเนาะของบ่มาบอกข่อยว่ามาเฮ็ดให้ได้เด้อว่าซั่นดอกคันมาบอกข่อยข่อยก็สิบอกเพิ่นมาเฮ็ดให้อยู่ว่า
ก็เลยคือพ่อบัด
อืม
มาเบิ่งแม่นอีหลีบัด
ข่อย อืมข่อยคิดพ่อนะคิดพ่ออันชุดเขียวนี่แหละข่อยบ่เคยเห็นจักเที่ยแต่ข่อยมาอยู่นี่ยังว่าอีหลีข่อยมาอยู่นี่ข่อยบ่เคยเห็นจักเที่ยมีแต่ผู้ดำๆมันน่ะ
มีแต่ปูพุ่มรถ
อืม
ที่เห็นก็ได้
นั่นล่ะเท่านั้น
มีแต่ปูพุ่มมาหา
ผู้ดำๆที่ไอ FC ฝันเห็นบ่
แม่น
ที่ FC
ครับ เออ นั่นน่ะคนสุรินทร์น่ะ
FC สุรินทร์
ครับเอซีสุริ
ครับที่มีผักขาวอยู่สองที่มือย่างเขาว่านี่ละตะกี้มันโดนนั่นละมันแม่นอันนี้หรอก
หาเพิ่นสิอยู่ต้นบกใหญ่นี่ล่ะคิดว่าน่ะตาปะขาวน่ะ
ครับอัน อยู่ทั้งนานขอยเห็นสองเทียถ้าข่อยบวชมานี่ดินี่ ที่แรกข่อยก็คนขิ้งลกอยู่หรอก แต่ตอนนี้มาโรดว่าซั่นดอก
อยู่ร่วมกันว่าโดนตัวตี
บอกมันนั่นมันนั่นมันนั่นถ้าแม่กูบ่มาฝันว่ามีผู้หญิงอายุประมาณสี่สิบปีมานี่ข่อยสิคิดบ่ออกดิข่อยก็ดีเซยธรรมดาดิบัดนี้ก็มาเบิ่งเก็บอันตอนนั้นก็ไม่โจกว่านี่ก็ว่าแม่กูฝันนี่ยิ่งเตรียมมาห่มนี่นะเขามาคิดเอ้าท่านว่าผู้หญิงแล้วก็ไทบ้านนั่นเขาก็ฝันว่าผู้หญิงรักษาเพิ่นอยู่
ครับ
แล้วก็ผู้หญิงขึ้นไปหาข่อยใส่สบายสีเขียวเหลี่ยมยับๆนี่แหละเขาข่อยบ่มักคนเหลี่ยมโพดเขาก็เลยบอกว่า
แต่ว่าพญานาคเพิ่นก็เป็นอ่าองค์สีเขียวเนาะ
อืม
ถ้าเป็นองค์สีเขียว
เขามาคิดสิแม่นอยู่บ่ว่าซั่นเนาะนอนคิดอยู่เมื่อคืนเทั้งคิดเทั้งอันนั้นน่ะใครกูสิมาตอบกินกาแฟอีกก็สิบ่นอนอีกเนาะว่าซั่นดอกเพราะว่ากาแฟก็กินแต่เว้นเท่าละ
ครับ แล้ววันนี้อาจารย์ ผู้ใดที่เป็นผู้เอามาถวาย
พี่น้องนี่ล่ะหมู่มันเอาตะเกียบนั่นซื้อไปไปหน้า
อ๋อ
ไปหน้าแล้วมันนั่นมันได้เมียบ่นี่เมียมันบอกว่าต้องเอามาถวายวัดว่าซั่นข่อยก็บ่ได้คิดว่าเขาจะมาถวายข่อยเนาะข่อยก็บ่ได้คิดว่าจะพญานาคมาใส่กุฏแถวๆข่อยพร้อมเนาะแต่นี่
อืมเพิ่นเอามาถวาย
อืม
ก็เลยเอาลงไว้หม่องอ่างที่ว่าเฮ็ดอ่างปลาคาร์ฟหั่น
อืม อืม
อื ม
บัดนี้ตะกี้มันสิอั่นหลังคามันสิมีอย่างนี้มันสิมีแสแลมของมึงแสแลมมันบ่มันสิเย็นมันบ่มึงสิออกมาหากูว่ามันบ่เย็นนี่บอกว่าซั่นดอกใส่เสียสีสุดเขียวมากซั่นดอก
ฮ้อนติ
อืม
เอาเซลอนออกติ
บ่อันนั้นก็มาโอ้ข่อยก็ยังงงมานอนจิตอยู่กูบ่อันเพราะว่ามาอยู่นี่ก็บ่แม่นน้อยปีเนาะก็บ่เคยฝันเห็นผู้หญิงจักเที่ยเนาะคันเห็นก็เห็นคือภูมิรถเท่านั้นรถ
เปื่อยบ่
แล้วก็สิเอาแง่อัน พี่น้องพี่น้อยบ่ค่อยมีหรอกคันเห็นเห็นภูมิรถ
กับตาขาว
อืมกับตาปลาขาวเห็นสองเที่ย
ครับ
ประมาณห้าโมงหกโมงแรกเนี่ย
อืมเพิ่นย่างเขาในนี่รถบ่
ตาปลาขาว เห็นที่แรกย่างออกจากคนมา
ครับ
จากประตูคนตะกี้ไม่ได้มีประตูดิ
ครับ ตรงมุมนั่น
ย่างเออตรงมุมหันน่ะย่างออกมาจากหันน่ะออกมาซื้อที่ที่ฮอดสลาไงนี่แหละ
ครับ ครับ
ก็อยู่หันก็ไปรถพอเห็น
อืม
งวดสองนั่งอยู่กุดนี่เดี๋ยวมันนี่ละเห็นแตะย่างไปนี่เพราะว่าปีนั้นมีพระมาบวชน้ำมีสามเป็นซีกับเจ้าของ
ครับ
เขามาเรียนอยู่นี่ละเรียนอยู่เมมนี่พากันมาอ่านหนังสืออยู่นี่บอกเขามาอ่านหนังสือก็ได้ห้องถามว่ามอมมอมมาซั่นน่ะเห็นผู้ใดย่างเขานี่ว่าใส่ชุดขาวๆนั่นว่าซั่นเขาก็ได้ห้องมาบ่เห็นนี่หลวงพี่ว่าซั่นเอาตากูไล่บ่แต่มันมันมันไล่ดอกงานงานตัวนี้ละ
ครับ อื ม
ตะกี้แถวนี้เขาจะบ่ตัดดินี่สิปล่อยมันหก
มันก็หกโพดกันบ่ตัด
สะพัดอันนั้นมือว่านมันมือก้อนมันกับชาวบ้านเพิ่นมาตัดให้นี่
อืม
เพราะว่าคอยติตัดอันแถวนี้คอยติตัดเป็นอันเป็นช่วงตัวหลังออกพรรษาเขาจึงติตัด กับเขาพรรษานี่ตีตัวแถวนี่
อันนี้หัวก็จะดีอยู่เด้อเนาะ ก็ดีนะก็จังว่าสิเฮ็ดนี่ล่ะ
มันก็แม่นมันละพูนละพูนฮอดพูนฮอดพูน
ถ้าเฮ็ดกำแพงเข้าไปแล้วก็ดีเฮ็ดกำแพง
เอาคันเฮ็ดหัวเนาะไม้ก็ไผก็ได้ตัดทิ่มบ่หั่น
ตัดถึงกับปลูกไม้ตัว
โอ้ตั้งว่าบำรุงเลย
โอ้ยเอาไว้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกก็ไผก็ได้
ได้
เอ้า
บุญนันซีตัวเพิ่นมาเอาไปเฮ็ดน้ำไม้สมไว้
บ่
อืมตัวแม่น
ยามเป็นการเป็นงาน ที่ฉลองประตูโค้งจังสีเพิ่นก็มาอั่นว่าสิเฮ็ดประว่าสิฉลองประตูโค้งสามปีแล้ว
จะตัด
ว่าในฉลองมันบ่อยู่
อืมค่าโควิด
อืม
ปีนี้เราจะได้ฉลอง
ปีสิมานี่ล่ะ
ถ้าแม่นอีว่าซั่นดอกที่ถ้าฉลองพร้อมประตูโค้งรถพร้อมรถซั่นดอก
อืม
จังนั้นล่ะจังว่าก็ได้บอกกันเพิ่นนี่ล่ะว่าไม่โชคว่าคันสิมามืออื่นน่ะคือว่ามาทำความสะอาดตรงนั้น
ครับ
เพิ่นดอกเพราะเสียเสียสร้างเขาก่อนอ้างให้พร้อมนะ
อืม
เขาเฮ็ดเฮ็ดกุดอยู่น่ะถ้าแม่นั่นบ่มีงานน่ะ มันแล้วแล้วล่ะเพราะว่าคนนั้นน่ะซุ่มมันยังก็ FC มาเจ้าบ่โอนเงินมาขอยก็ไปซื้อไปสร้างของสร้างของแล้วเนาะ
เนาะ
ก็สิจงไว้หยังมาซั่นดอก
คือบ่เหลียไว้ได้ให้ซื้อแนวอื่นแหน่
ซื้อหยัง
ซื้อหยังก็ได้หมดน่ะคันเหลีย
มาแล้วข่อยก็ว่ามันเจ้าสิซื้อกาแฟมาถวายข่อยอยู่เนาะอืม
นั่น
กาแฟจังไดคนมีโชคอ้างว่าแต่จะขวางซื้อกาแฟมาไว้มากินแต่อยู่น้ำพระ
กินแล้วก็ไปนั่งยิ้มอยู่คนเดียว
อืม
โอ้ย กินมื้อละซองหนึ่งดอกเห็นว่าก็ได้
อืม
นั่นน่ะแต่ว่าอันเลขนะย่ำตัวเก้าหั่นน่ะแต่ว่าก่อยอัน มันไปมันตัวนั้นนี่ตัวนั่นน่ะตัวศูนย์สองสามสามศูนย์สอง
สามตัวแล้วเนาะ
อืม
เป๊ะๆเลยเนาะ
อืมหาเก้าข่อยมันนั่นมันมันมันบ่มีหยังมาต่ำข่อยจักเที่ยเลย
หลังจากนั้นก็คือนิ่งไปเลยแมันบ่หลังจากที่เพิ่นมาบอกแต่ที่แรกเรานิ่งไปเลยบัด
อืม อืมอืมบัดที่มาว่านบอกว่าดังตึบนี่นะ
ครับ
อืม
ก็คือ 02มาตึ๊บเลย
นั่นน่ะ อืม
ตอนนั้น
จังมาได้เอื้อนเขามาอีกนะ
ครับ
อืม
นั่นล่ะมันควายบ่มีผู้ญาติเฮา
อืม
หาเก้าคนญาติหลาย
ก็คือยันจังบัดนี้ FC เขางงว่ามันตัวใดกันแน่จังซี่นะ
บ่เพิ่นเข้าใจอยู่ว่าสองตัวนี่แหละ
ก็บอกคือเก่า
อืมเพราะว่ามันบัดนี้มันหาเก่ามันซื้อไว้จะคนบัดนี้
ครับแต่สองตัวนี่แหละ
ครับบ่อาจารย์เฮา
กลับไว้แน่น่ะ
กลับดิเด็ก
แต่ว่า
ตัดหน้าตัดหลังบ่ 302
ก็ยังว่า เขาก็เน้นเน้นศูนย์สอง
อืม แต่ว่าผู้ใดสิตัดจังไดก็ว่าไป
แต่ว่าต้นทุกมันตัดก็ได้ ตัดซื้อไว้กันไว้
ครับ
อืม
จังซี่
ครับ
แต่ว่าคันลงลางมันมันจะเป็นสองศูนย์
อืม
คันอยู่บนน่ะบ่ไปตายได้อยู่หั่นน่ะศูนย์
ศูนย์
อยู่หัน
สอง
สอง
เลยโอ้ยอย่าว่าไปตาย
02 มาเลย
ไปอยู่บน
อยู่กับที่
เอาบ่ไปตายใช้อยู่หั่นน่ะ
โอ้ตายเลย
เนาะ
ศูนย์สองเลยอืม
อยู่หันเลยเออ
คันออกบนน่ะศูนย์สองเลยบ่มีกลับดิ
นิ่ง อ
โอ้บอก
อืม
อืมื
เอา
มแต่ว่าหา
ถ้า ถ้าออกล่างนี่คือสองศูนย์
ผู้ขาได้คอนเทนต์แล้วเด้อบาดบ่ไปตายไสอยู่หั่นล่ะ02ว่าซั่น
อืม
ไม่ได้มาคือกัน
อืมก้อนเปลี่ยนหลายเนาะ
ครูบอกว่ามาตายก็ไปตายใส่ดอก
อืม
แต่ว่า
บ่อันอันอันนี้
อยู่คิงนิ่งวางสิ
ถ้าถ้ามันเป็นอีนะ
ครับ
มันจะเป็นลักษณะนี้
อืม
แต่ว่าหากคันดิพากันซื้อก็ซื้อไว้ตั้งใจมาตลอดนะ
บอก
แต่ว่าก็แปลกนี่บ่มีเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นก็
ครับบ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน
คือตั้งแต่ต่องวดมานี่ก็ยังบ่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ
อันละสา ธุครูเอ้ย
นี่ล่ะคือ
ให้ลูกหลานได้
เพราะว่าหนึ่ง
ต้องจั่งซี้
ลืมตาอ้าปากใน
ต้องจั่งซี้
ก็
ครับ
เลยติ
ที่ว่างซั่นน่ะหาเก้ามันตั้งแต่พุ่นมาน่ะ มันสิบ่มีหยังเลยนะ
บอก
มันก็เงียบปิดไปเลยจังซี่นะ
หาเก้านิ่ง
มันเงียบเกินจังซี่นะ
โอ้
บ่เงียบเด้อซุ่มหนึงเอาไว้จนว่าบ่เหลือ
บ่เข้าใจอยู่
หมายถึงภูมิเพิ่นบ่มาต้อง
แต่ว่าให้ซื้ออยู่ แต่มันบ่มาต้มจังไดคันสิแม่นอีมันก็อยู่หั่นน่ะบ่ไปไสดอก
ครับคือเพิ่นเพิ่นอันนี้ไว้แล้ว
อืม
เพิ่นอันนั้นแล้ว
แต่ว่าคันบ่ร้อยนี่คอยมั่นใจ02 ร้อย
อ๋อ ร้อยเลยมันว่าบัด
อืมห้าห้าเก้านี่แปดสิบ
อืม
อืม
คือต่ำตลอดวันสองมาสู้อยู่เรื่อยมาย่ำบ่
อืมก็คือจังมื้อนั้นน่ะ
มาย่ำบ่อาจารย์
วึดไปจังซี่เลยมื้อนั้นน่ะ
เอ้า อาจารย์
ที่เอิ้นนั่นน่ะ
ก็มื้อนั้นเด้มื้อที่แม่ครูมานั่นเด้ที่ปู่เพิ่นมาบอกนะให้ไปเบิ่งเอาอยู่หลักนะ 59นั่นเพิ่นมาย้ำอีกเทื่อได้นั่น
อืมก็หาเก้า
อันเดียวกัน
59น่ะ
แต่ 18ไปออกอันนั้นเฉย
อันนั้น ฟัง
18ไปออกน้อยบ่
อืม
ยินว่า
ออกน้อยครับ
ออกน้อยเฉย
อันนั้นเป็นมายำแม่คู่บ่มายำเฮา
ครับ ครับ
มันบ่
ครับ
แม่นแม่นครับ
อืมหาเก้า
ครับ
ถ้าไม่ไม่ไม่มันสิมาปึดก็จะกันตัวเทียนเห็นบ่
ครับ
ก็จังสวนหาน่ะ
ครับ
เงงแรงมากเลยว่ากูสิเตะกันไปกูสิอยู่จังซี่แล้วว่าซั่นเนาะ
อืม
อืม
ศูนย์หานี่
อืม
แล้วก็มั่นใจบนเป็น100% เออ80% 90%หมดเลยล่างสิบ่มาเลยพุ่นนี่
ศูนย์ห้าติ
อืม
มานี่กับศูนย์สองก็คือกันเพิ่นกับบางสั่นเนาะ
เพิ่นบ่ว่าข่อยว่านี่แหละ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ถ้ามาหมันแบบนั้นจริงๆนะถ้าออกศูนย์ถ้าออกศูนย์สองก็ศูนย์สองตรงๆหมดบนที่นี่ถ้ามันลางก็คือสองศูนย์
เออ ครับ
อืม
ส่วนหาเก้านี่คันไปบนนี่
เก้าหาตัวเดียวเป๊ะๆถ้า
สิเป็นเก้าหา
ทำไปบน
เอามาลางถ้ามาลางคือหาเก่าเลย
คัน ขามาล่างก็สิมาหาเก้า
อืม
ถ้าไปบนนี่สิเป็นเก้าหาทันที
อืม
ชัดเจนนะ
อืม
ถ้าไปบนนี่สิเป็นเก้าหาทันที
อืม
ชัดเจนนะ
อืม
ชัดเจนชัดเจนถือว่าชัดเจนมากๆ
ชัดปะ
ครับ ชัดอีหลี
ที่ที่จริงไปตัวเลขเนี่ยต้องจังซี่ล่ะ
แม่น
คันสมมติว่ามันหลายตัวโอ้ยมันจะไปซื้อน้ำบาดไว้
บัดนี้ อืม ก็ได้บอกว่าออกจากปากเขาเลยว่าสามศูนย์สองกับห้าเก้า
ครับ
คือจบแล้วบัด
จบ
ครับ
อืม
สามศูนย์สองกับห้าเก้า
อืม
จบเลย
ห้าเก้าจะเป็นล่าง ถ้าสมมุติว่าเป็นบนก็คือเก้าห้า
อืม
ครับ
ถ้าจะเป็นล่างศูนย์สองไอ้สองศูนย์
อืม
ถ้าจะเป็นบนคือศูนย์สอง
อืม แต่ว่าให้ซื้อไว้น้ำกันนั่นแหละ
ครับซื้อไว้น้ำกัน
คันมีโศกมีหมันอันชะตาพ่อก็พบกันมันก็จะแม่นมาหากันได้อีกนะที่
แมน
นั่นนั่นตัว แต่ว่าก็จะไปเฮ็ดคักเฮ็ดแน่เลยล่ะ
ก็ที่
พอดี
คือ
เดี๋ยว
พองามพอดีพองาม
จังกันผู้หนึงก็มันผู้หนึงกันมามีอยู่ร้อยหนึ่งแต่ซื้อไปหมดแล้วพันหนึ่งว่าสัน
คอมเมนต์บ่
อืม
ห่วยคือว่าจะเฮ็ดเป็นแบบอย่างเถอะวะ
มันก็ มันก็บ่มันก็บ่ถูกเนาะจังซั่นเนาะ
มีอยู่ร้อยหนึ่งซื้อซื้อมาละพันหนึ่งว่าสัน
อืม ว่า
เอาก็สั้นตัวเนาะ
เออ
โอ้ยอย่าเฮ็ดปานนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอย่าปานั่นทอนว่าสันดอก
เอากะ
อืม
ลงทุนเนี่ยลงทุนกันจังไหนจะค่อยเว้ากันที่หลังไง
ลงทุนอยู่ ก็คือว่าน่ะ
โอ้
มันสิซื้อมาเป็นสามหมื่นสี่หมื่นกันบ่ถือก็จำเก่าฟาดไปตัวเดียวศูนย์สองห้าร้อยบาทจบ ออกมากับโป๊ะเป๊ะเลยเต็มเต็มรถของท่านตัว
แม่นซื้อหลายตัวก็มีประโยชน์
บ่เลยกันซื้อหลายตัวถึงมาได้หลายไหมล่ะโอ้ขาดทุนอยู่ตัว ได้จกใส่สามร้อย
อืมตัวที่
จกทุนเจ้าของใส่นี่
ครับ
อืม
จะกี่ซื้อเฮ็ดหยังกี่ซื้อสั่งสั่น
ครับ
บ่เดี๋ยว
กัดเถือกโอ้ย
สามศูนย์
หักค่าหักหักค่าซื้อเดี๋ยวอยู่หกร้อยห้าสิบจะกี่ไปซื้อมาเฮ็ดหยังเนาะ
อันอันอันหมู่นี้บ่แม่นปัญหาเนาะอาจารย์เนาะ
บ่เลยนี่แหละมึงเฮ็ดให้คนงงจังซี่แหละบัดนี้เขามาว่าพระบัดนี้
ซ่องนี่ที่ผ้าเฮ็ดให้งงนะที่
อืมบัดนี้เขามาว่าพระที่บัดนี้
อืม
พระอะไรทำไมปล่อยอย่างนั้นอย่างนี้ไปสันนิบาต
อืม
เออ
เพราะมันถ้ากูใกล้กูจะตีอยู่นี่ซะบ่ผมตัว
อืม
ว่าว่ามุมลำนั่นนะเอาตามนี่แหละ
ครับ
คือว่าเนี่ยน่ะ
เนาะ นะก็ชัดเจน
อืม
อาจารย์เพิ่นก็ให้ชัดเจนแล้ว
อืม
อันนี้ล่ะ
เด้อครับ FC ครับก็พินิจพิจารณาคติมา
คือสิบ่มีหยังหรอกที่คนไม่โซก็สิคันเข้ามาวัดบัดนี้ก็สิมากินแต่กาแฟซื้อก็สิเลี้ยงเด็กก็สิบ่ได้เว้ากันนั่นล่ะเพราะมันจบแล้ว
เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่ละ
สามสิบ
สามสิบเดี๋ยวนี้ไม่ยินสามสิบเอ็ด
สามสิบสามสิบเอ็ดโอ้ออกวันที่สามสิบสองตรงวันนี้
นั่นน่ะนั่นแล้ว
อืม
นั่นน่ะ